สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับโยจัง Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Skybreak Realm นะครับ โซนหนึ่งชั้นสิบ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะผ่านแล้วแหละ เพราะมันไม่ได้ถึงขั้นว่ายากเกินไปขนาดนั้น ไม่เหมือนกับช่วงกิจกรรมสามปีเลยนะ ว่าไหมใช่ไหม แต่วิธีการปราบงั้นก็ไม่ง่ายครับ เพราะด้วยความที่เซเวิร์สนะครับ ตีหมู่ มันตีหมู่ไง แท้งมันเลยทำงานไม่ค่อยได้ นะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาให้ผมเนี่ย เออ มานั่งแก้ แก้โจทย์กัน โอ้โห อ่ะ เรามาดูกันเลยครับ จริงๆแล้วเซตเนี้ยเป็นเซตที่ผมมาผ่านแล้วแหละ นะครับ แต่ผมอยากลองหลายๆเซตดู เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ มองภาพตามผมว่า เออ เอ้ย จัดอย่างนี้ไม่ได้เว้ย เอ้ย จัดอย่างนั้นไม่ดีเว้ย อะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ทีเนี้ย มันจะมีอาวุธธาตุดินเว้ย ที่มันบังคับว่า เอ่อ พลังโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ฉะนั้นนะครับ ผมแนะนำสามอย่างนี้ครับ ซึ่งธาตุดินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ Critical Damage Critical Rate มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ผ่านง่ายมากๆ ไม่เชิงมากๆสิ ผมก็พูดเวอร์ไป อ่า ทำให้มันให้มันผ่านง่ายเดินสะดวกแล้วกัน โอเคไหม อ่า แล้วนี่ครับ ผมลองปรับเปลี่ยนดู ใช้อาวุธ แอล เอส ลงไปด้วยครับ มันจะได้ง่าย เพราะการฮีล ปัญหาเลยเนี่ย มันอยู่ที่การฮีลจริงๆครับ การโดนโจมตีหมู่แล้วจะฮีลยังไงให้ ให้มันครบคนเนี่ย โอ้ยมันลำบากเว้ย <laughs> จริงๆ ฉะนั้นนะครับ การเล่นอันเนี้ยมันจะต้องมีวิธีหน่อยนิดนึงอ่ะ อ่ะแล้วนี่ครับ Concubine Skill นะครับ wave แรกแนะนำคาทิล่า wave สองแนะนำ Inase เพราะจะทำให้เซเวิร์สนะครับ ตีเราเบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโดนตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สำคัญนะครับ หลังๆ Concubine Skill นี่สำคัญมาก อันนี้ครับมาดูโฉมหน้าศัตรูของชั้นสิบนะครับ ซึ่งพลังแต่ละตัวเนี่ยเห็นไหมฮะ สองแสนสี่ สองแสนสอง แสนห้า อะไรอย่างเงี้ย คือมัน อันเนี้ยไม่ยากเลย อันเนี้ยคือแบบว่า โอ้โห ชิล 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 ไม่ใช่ชิลนะ ชิล ชิล ฉะนั้นจัดทีมฟรีสไตล์มาได้เลยครับผม อ่ะแล้วเรามาดู Battlefield Effect มากนะครับ ข้อแรกนะครับ Critical Echo เพิ่ม Critical Rate ให้ทุกคนเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าติด Critical นะครับ จะมี damage เพิ่มเติมอีกด้วย เท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ฉะนั้นนะครับ ถ้าสาย Attack ตีคิดติด Critical นะครับ จะเพิ่ม damage เข้าไปเยอะที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับ นอกนั้นพวกแท้งพวก heal อะไรเนี่ย มันมันมันไม่เยอะนะครับ Elemental Boost นะครับ อย่างที่บอกครับ อาวุธเซเวิร์สประจำตัวเซเวิร์สเป็นธาตุดิน ฉะนั้นมันก็เลยสนับสนุนดิน อ่า ข้อต่อไปครับ เพิ่ม Critical Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Inase ทุกตัว แล้วก็ไฮไลท์ Rookie ครับสำหรับเซเวิร์สเพิ่ม Max เอช พี ได้ Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีติดสถานะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรแรง ฉะนั้นนะครับ ใครมีเซเวิร์สสี่ดาว หอ Skybreak Realm จะเป็นสนามสนามเด็กเล่นให้ท่านเดินเล่น ๆ เลยนะครับ เปรียบเทียบกันแบบนี้เลย โอเค นี่ฮะ เห็นไหม แล้วค่อยๆไล่ไปเลย เปิด auto ก็ได้ครับตัวเนี้ย ยิ่งไม่ต้องไปนั่งกดมันก็ได้ฮะ แล้วดูเสร่างต้นผมดิ นี่ขนาด Critical เนี่ย <laughs> Critical Rate เพิ่ม ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังมันจะไม่ติด เออ เอากับเขาเนาะตัวสมมุตินะครับ สมมุตินะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆยังหาเซเวิร์สเหมือนผมไม่ได้นะ แล้วมีเซเทพนะครับ เอาเซเทพนั่นแหละครับ ถือว่าเก่งรองลงมาจากเซเวิร์สแล้วครับโหมันเป็นคนดวงกุดนะฮะ เซเวิร์สก็ไม่มีโชว์เขา ก็ยังมีเซเทพมาเล่นให้ดู เออ ก็ยังชั่ว เอาละครับ wave แรกก็ผ่านไปโดยสบายสบาย พอมา wave สองเท่านั้นแหละครับ เซตแรกนะครับ ผมลองใช้เซตของสามปีมาซัดกับมันก่อน โดยที่มีอานานาเบียติดมาด้วยนะครับ อ่าสำหรับลูกน้องนะครับ Secret Seeker สิ่งที่ต้องระวังเลยคือถ้า Ultimate ครับ เพราะจะทำให้ติดสถานะ Strike สอง turn นะครับ แล้วเพิ่มพลัง Critical Damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆของเขานะ ที่ตีติดคีเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนะครับ พยายามจัดการตัวนี้ให้ได้เร็วที่สุด เพราะเซเวิร์สจะตีแรงเวอร์เวอร์ turn เดียวดับวูบหายเริ่มใหม่ <laughs> ต้องมานั่งไต่ชั้น wave แรกกันใหม่หลายครั้งเลยนะครับ รีบกำจัดรีบกำจัดอันนั้นเป้าหมายที่หนึ่งนะเป้าหมายที่สอง สกอร่า สกอร่าเหมือนจะไม่เก่งโคตรเก่ง โคตรดี ulti ลบ debuff ได้ special skill ลบ debuff ได้ นะครับ แม้แต่ Basic Attack มันยังลบ buff ของเราได้ด้วย มันเป็น heal ที่ครบเครื่องมากครับ สกอร่าตัวนี้ใครมีหลายดาวเอาเข้ามาเลยครับ แล้วทำไม จี เอ็ม ถึงเลือกที่จะวางตัวนี้ไว้ข้างๆเซเวิร์สนะครับ สนับสนุนกันดีมากครับ ไม่ว่าเราจะใส่ debuff อะไรให้เซเวิร์สตัวนี้จะแก้ทางให้ทั้งหมด โคตรโหด โคตรอันตรายบอกเลย นะครับ และมาถึง Dark Inase หรือเซเวิร์สของเรานะครับ นี่เลยครับ ข้อแรกโจมตีหมู่แรงสุดๆ ถ้ามันติด cri นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดเลยคือการหนึ่งเลยครับ พยายาม stun มันได้ให้ได้ ผมเลยเลือกอนานาเบียติดทีมมาด้วย นะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับกำจัดให้ไวที่สุด การเล่นกับเซเวิร์สนานๆนะครับ ถือว่าไม่เป็นผลดีเลย ด้วยความที่ Miriam ผมเนี่ยมันมีการ heal จำกัดอยู่แล้ว ไหนจะ ulti ไหนจะ skill สองนะครับ พอไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย เราจะ heal ไม่ทัน นะครับ เอาเรามาดู showcase แรกครับ กลุ่มสามปี หลินเนี่ย การโจมตีมันจะแทบไม่ buff เลยนึกออกว่า และอาวุธ แอล เอส เนี่ยจะทำงานได้น้อยมากด้วย ถ้าไม่สามารถกำจัด เซนะครับ จะผมจะพูดยังไงดี <laughs> ผมจะเรียกเซสองตัวนี้ยังไงดี <laughs> เออ เซซีเกอร์กับเซสกอร่านะครับ ถ้าเราไม่สามารถกำจัดได้ภายในหนึ่งหรือสอง turn เราจะยากเลยทันทีเลย นะครับ อย่าให้ติดสถานะ strike เด็ดขาดแค่นั้นเองครับ มันจะสแปมเราเรื่อยๆ เราจะร้องยาวๆ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พอเสกซีเกอร์หายไปเนี่ย มันจะตีติดคิยาก โอกาสมันจะน้อย แต่อย่าให้ติดคิ แม่งเอ้ย นอน บอกเลย <laughs> ไอ้การเล่น การเล่นเกมเนี้ย เดี๋ยวดูดูดูดิ นอนไปเลยหนึ่งตัวครับ การเล่นเกมนี้นะ ทุกๆอย่างแม่งเหมือนกับการเป็นการลุ้นทุกอย่างจริงๆนะ ขนาดปราบบอสคุณยังต้องมาลุ้นเลย มึงจะติดคิไม่ติดคิ โอ้โห เอาการเหลือเกิน นี่ครับ หายไปสองแล้วเห็นไหม พอหายไปสองแล้วเนี่ยลำบากแล้วครับ เราต่อให้เรามี Miriam ชุบยังไงก็ ก็ชุบได้แค่ตัวเดียวก็ยากอยู่ดี เนี่ยดูดิ กว่าเราจะกำจัดสองตัวนี้ได้เห็นไหม มันสร้างปัญหาให้เราเยอะมาก นี่เลยครับ แล้วชุบหลินขึ้นมา หวังว่าจะกู้สถานการณ์ได้ แต่อย่ากันนั้นเลย ก็เสียหายเหมือนกัน แล้วดูดิเห็นไหม <laughs> พอขาด Misaki แล้วดูครับ ล่วงอีกแล้วครับ กว่าจะชุบมาได้ก็กลับมาชิบหายเหมือนเดิม โอ้เซเวิร์ส ไม่ยากมากแต่ก็ไม่ง่ายเลย เออ ก็ดีครับ ดีครับ สมแล้วครับที่เป็น บอสประจำอีเวนต์ และผมเชื่อว่านะครับ โซนสองเนี่ย อาจจะไม่ได้มีแค่สามตัวด้วย ถ้ามันมีห้าตัวก็ลาก่อนครับพี่น้อง <laughs> จะเอา จะเอาแนวทางอะไรมาให้เพื่อนๆเล่น เอาแล้วชุบมาครับ หวังจะแก้สถานการณ์ได้ไม่ใช่ครับ ชุบผิดคน ยังไงก็ตามครับ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์พลังเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่ดี ฉะนั้นแมตช์นี้นะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะไม่ผ่านครับ แอดแอด ตึม มันไม่ มัน ถ้ามันไม่ติดคีย์มันก็ มันก็พอรับได้นะ ใช่ป่ะ เออ แต่เนี่ยเห็นไหมฮะ พอเราเล่นกับมันนานๆเข้าเนี่ย เราจะฮีลไม่ทัน นั่นแหละครับ ต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็เท่านั้นฮะ เรียบร้อยครับ เอาอะไรไปสู้ครับพี่ <laughs> เจ๊ เจ๊ทำไร เอาแล้วปลุกอารานาเบียมาทำไมอะพี่ เอาแล้วก็ตายอีกรอบ <laughs> โอ้ยสงสารว่ะ ลุกขึ้นมาตาย ลุกขึ้นมาตาย เอ้า แบบที่สองครับ เราเปลี่ยนเสเทพลงมาแล้วเปลี่ยนมาเป็น Attack สองตัวก็ตายเหมือนเดิมครับ พอ Misaki ตายทุกอย่างจบทันทีครับ นี่คือผลของการไม่มีฮีล มันค่อนข้างจะบังคับนิดนึงครับ ยังยังไงก็ต้องมีฮีลอยู่ดี แต่ดูลักษณะแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเสเทพน่าจะมีประโยชน์ มีประโยชน์นะ มากๆเลยกับการที่มันเพิ่ม Critical Damage หนึ่งร้อยเนี่ยเนาะ นี่ครับ ต่อให้พยายามเร่งยังไงนะครับ พอหลังจาก Misaki ตายก็เช่นเดิมครับ ฉะนั้นนะครับ ใครที่มาเป็นแบบผู้ติดตามคนใหม่ของผมนะ ลองไปดูคลิปของผมได้ครับ คลิป Misaki ผมทำอยู่ประมาณ สองสาม คลิปนะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม ทำไม Misaki มันโคตรสำคัญกับทุกๆแมตช์ นี่ครับ แล้วกวาดหนึ่งกวาดสองกวาดสาม นอนท่าเดียวกันหมดเลย <laughs> จบไปครับกับการ Attack สองคันล้มเหลวครับ เอาถัดมาครับ ลองไม่มี Misaki บ้าง และใส่ Attack เข้าไปสองตัว มีคาทิล่า คอยปกป้องดูแล นี่ฮะ ดู damage ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย และติด เอ่อ power strike ให้พี่สาวเรียบร้อยแล้วพี่สาวซัดหายไปเลยทีเดียวหนึ่งตัว ไม่ต้องคิดเยอะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะฮะ ต่อให้ฝืนไปยังไงก็เท่านั้นครับ เพราะฮีลสำคัญมากเช่นกันแล้วฟาดไปอีกทีนึงหายเลยครับ โชคดีที่คาทิล่านมใหญ่พอจะป้องกันตัวเองได้ แต่ก็เท่านั้นแหละครับ น่าเสียดายจริงๆ แผนนี้ก็ล้มเหลวครับพี่น้อง เอาแผนที่สามแผนต่อไปครับ ลองมีตัวหยุดบ้าง อ่า เราใส่ตัวหยุดมาเพิ่มนะครับ จากที่มีอาราดาเบียหนึ่งตัวเราลองใส่ Misaki มาบ้าง ซึ่ง ซึ่งแมตช์เนี้ยผมมองว่าโอเคครับ เกือบจะได้ เกือบจะได้ โหแล้วดูดิ <laughs> ดู damage ดิน่าเกลียดมากเลย พอไม่คินี่คือน่าเกลียดมากเลยอะ นี่ครับ วิธีการที่ผมทำเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ จะพยายามหยุดมันไปเรื่อยๆ หยุดมันไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่อารานาเบียเนี่ย skill หยุดมันมันต้องรอถึงสาม turn ไง มันเลยทำให้เซเวิร์สมีช่องว่างในการในการโจมตีกับเรา แล้วพอมันโจมตีมาก็แรงมหาศาลมาก เหมือนกับนะครับ อ่า เหมือนกับว่า ชั้นสิบอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ มันจะคล้ายๆกับสามปีหน่อยตรงที่ว่า เราเนี่ย จำเป็นต้องมี ตัวที่มี stun นะครับจำเป็นต้องมีตัว Attack ที่เขากำหนดมาให้เลยว่าควรจะเป็นใคร หรือก็คือ Inase นั่นเอง นะครับควรจะมี heal มันเป็นทุกอย่างที่เป็นพื้นฐานจริงๆอ่ะ เนี่ยแล้วพอ Misaki ตายปุ๊บผมก็จบแล้วครับ และนี่นะครับและนี่คือทีมที่ทำให้ผมผ่านได้แต่ก็จะผ่านได้ ก็ไม่ง่ายอีก นะครับก็จะเก็บคลิปมาให้เพื่อนๆดูได้ <laughs> ชั้นสิบนี่อะไรที่ ใช้เวลานานน่าดูครับ ใช้เวลานานน่าดู แต่ได้มาก็ดีใจอ่าเนี่ยดูเห็นไหม อธิบายซ้ำไปซ้ำมาก็เพื่อนๆก็จะเข้าก็จะงงๆจะอธิบายเยอะทำไมก็ดูดิครับ มันจำเป็นต้องมีนะอย่างที่ผมบอกเลยมี stun มี heal ถ้าชุบได้ก็ดีมันก็ตรงตัวกับ Miriam และก็ต้องมีสถานะเลือดไหลอีก เพราะไม่งั้นพลังมันก็เยอะไป ถ้าไม่เร่งจัดการดีๆเห็นไหม เนี่ยแล้ว stun เนี่ยมัน cooldown อีกหนึ่งเห็นไหมครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มี stun แล้วหายหมดเห็นไหม ชุบ Misaki มาเพื่อจะเอาดาบมาจิ้มท้อง <laughs> ก็ยัง ก็จบเลยเห็นไหม เท่ากับว่าผิดพลาดนิดเดียวก็ตกหอคอยทันทีครับอ่าและนี่คือแมตช์ที่แท้จริงครับที่ผมผ่านมาได้ นี่ครับ เห็น damage ที่มันตามหลังมาไหมนั่นแหละครับนั่นคือ Critical Echo ฮะ ถ้าตีติดคิเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมี damage เพิ่มเติมทันทีฉะนั้นใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เน้น Critical Critical อย่างเดียวเลยครับสำหรับแมตช์นี้ โอ้และแมตช์นี้โชคดีมากเลยครับเนี่ยฮะที่กำจัดสองตัวได้อย่างไว เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นอย่างเดียวเลยครับว่าเขาจะทีติดคีไม่ติดคีแค่นั้น จริงแล้วทุกคนนะครับใช้ตัวอื่นแทนได้นะ ถ้าทุกคนมีเอ่ออะไรอะไรตัวละครหกดาวเก่งๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีเอ่อ มีเทพมีเสเทพหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่ก็อย่างว่านะครับหอคอยเนี้ยหอคอยของเขา เขามีพรมแดงแทบจะปูมาให้เลยเห็นไหม แล้วก็ไปแล้วครับหนึ่งตัว Miriam ผมเจเลียม กลับมาก่อน ก็ไม่ทันแล้วครับอ้าวเรามาว่ากันไปต่อครับไปต่อ ถ้าเสะผมยังอยู่ก็ยังไปต่อได้ครับ เพราะความแรงที่เธอตีนั้น บวกกับ Misaki เนี่ย ใช้ได้เลยครับ
Eros.
เอาจริงพอฮิลมันหายไปเนี่ย ผมก็เริ่มใจตุ้มๆต่อมๆแล้วนะ <laughs> ว่ามันจะจัดการได้ทันท่วงทีไหมในวันนี้ แต่ก็โชคดีครับที่เราตีติดคิบ่อยนะครับทำ damage ได้ดี อ่าและอาวุธ แอล เอส ผมก็ยังพอทำงานได้บ้างนะครับก็เลยทำให้เสะผมเนี่ยมัน ดูดิโอ้โหทิ้งท้ายอ่ะเป็นไง ก็เข้าใจอยู่นะครับ มันก็ยากจริงแหละ โอเคแล้วก็ผ่านเรียบร้อยครับสำหรับโซนหนึ่งชั้นสิบ เออ ด้วยความที่ลูกน้องมันเนี่ยพลังอยู่ สองแสน กว่าๆเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยไม่ได้ยากตรงนั้นเท่าไหร่ เออ ฉะนั้นการลดระดับมาครั้งนี้นะครับก็จะเป็น ก็จะทำให้ผู้เล่นนะครับหลายๆท่านก็มีเอ่อเทคนิคต่างๆนะครับเอามาผ่านด้วยตัวเองกันได้นะครับ เออไม่เหมือนกับสามปีเนาะ เดี๋ยวบังคับซื้ออย่างเดียวเลยเนี่ยมา <laughs> อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมจนถึงตอนนี้นะ แล้วก็ ต้องขออภัยด้วยขอแสดงความเสียใจจริงๆกับการที่เพจของผมนี้ต้องหยุด หยุดพักการกดกาชาไปก่อน ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะงั้น เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีตัวเนี้ยมา มาทำรีวิวเหมือนสาม เหมือนตัว สาม ปีที่ผมทำไว้นะ ฉะนั้นขอ ขอให้ผมนะครับ ได้เจอตัวเป็นๆใน พี วี พี แล้วจัดแสดงให้ดูครับว่ามันทำอะไรผมได้บ้าง โอเค ขอบคุณมากครับ